เวทมนต์ต้องห้ามที่ใช้แล้วจะเกิดอันตราย อมปุใช้แล้วไม่เป็นอันตราย แต่สุดท้ายมันก็อันตรายอยู่ดี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy Girls สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องแม่มดน้อยโดเรมีในวันนี้นะครับ ก็ขอต้อนรับแฟนคลับของอมปุจังหรือคนอื่นก็ได้นะครับผมวันนี้ผมจะเอาเรื่องราวสำคัญของอมปุเรื่องหนึ่งมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับ ตามหัวข้อคลิปเลยเนาะว่าการใช้เวทมนต์ต้องห้ามทั้ง 6 ครั้งของอมปุนั่นเองครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเคยดูโดเรมีภาคหนึ่งมาเนาะก็จะรู้ว่าอมปุเนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องของการใช้เวทมนต์ในการเปลี่ยนแปลงจิตใจผู้คนนะครับซึ่งเวทมนต์เปลี่ยนแปลงจิตใจผู้คนเนี่ยถ้าเกิดว่าตีความไปอีกแบบนึงมันเหมือนเป็นเวทมนต์ที่ใช้ควบคุมจิตใจคนนั่นแหละนะครับซึ่งเวทมนต์ควบคุมจิตใจคนเวทมนต์ชุบชีวิตเวทมนต์ในการรักษาบาดแผลถือเป็นเวทมนต์ต้องห้ามของโลกแม่มดนะครับก็คือห้ามใช้ใช้แล้วเนี่ยมันจะเกิดเรื่องที่ไม่ดีต่อคนที่ใช้เวทมนต์นี้ไปซึ่งอมปุเนี่ยใช้ค่อนข้างบ่อยนะครับถ้าเอาที่ผมคัดมาคุยได้มีทั้งหมด6ครั้งด้วยกันครับแต่ผมมั่นใจเลยว่าไม่ใช่แค่6ครั้งนี้อยู่แล้วนะครับเพราะตอนที่มาเจอกับพวกโดเรมีก็ตอน35เข้าไปแล้วใช่ไหมแล้วทีนี้ก่อนหน้านั้นอมปุมีการเป็นแม่มดฝึกหัดมาปุ๊บสังเกตได้จากว่าโปลอนก็พัฒนาไปแล้วเนาะเป็นโปลอนสำหรับคนที่สอบระดับ6เป็นต้นไปผ่านแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอมปุน่าจะใช้เยอะกว่า6ครั้งที่ผมคัดมาคุยเนาะแต่ทีนี้เดี๋ยวผมลองยกสถานการณ์6อันนี่แหละครับมาพูดคุยมาวิเคราะห์แล้วก็จะได้เห็นความคืบหน้าของการใช้เวทมนต์ต้องห้ามของอมปุเนาะที่เขาว่าอันตรายนักอันตรายหนาแล้วอมปุเนี่ยผมใช้คำว่าด้วยความประมาทของคุณเธอเนาะว่าใช้ไปเรื่อยๆก็ไม่เห็นเป็นไรนี่นาซึ่งพอถึงจุดที่เป็นไรปุ๊บเนี่ยต้องใช้คำว่าพอดิบพอดีซะเหลือเกินที่ไปบรรจบเรื่องราวตอนช่วงท้ายของเนื้อเรื่องซึ่งถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า6ครั้งนั้นจะมีสถานการณ์อะไรให้อมปุเขาเลือกที่จะใช้เวทมนต์เปลี่ยนแปลงจิตใจคนแบบนี้ครับก่อนอื่นมาที่ตอน35นะครับตอน35เนี่ยจะเป็นตอนที่อมปุเพิ่งเปิดตัวครั้งแรกนะครับโดยการเปิดตัวของเขาเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาเป็นไอดอลหรือก็คือเป็นดาราที่เข้ามาร่วมเรียนห้องเดียวกับพวกโดเรมีนะครับการเจอกันครั้งนั้นเนี่ยอมปุดูเหมือนจะรู้จักพวกโดเรมีอยู่แล้วเนาะนั่นก็เป็นเพราะว่าอมปุเป็นแม่มดฝึกหัดได้โดยมาจอริก้านะครับที่ว่าไปเห็นมาจอริก้าเป็นแม่มดมาจอริก้าก็กลายเป็นกบแม่มดไปนั่นเองครับซึ่งอมปุก็ไม่ได้พูดอะไรเรื่องของแม่มดฝึกหัดเนาะแต่ไปรู้ตอนที่ไปออดิชั่นนั่นแหละครับตอนนั้นเนี่ยโดเรมีก็เผลอเข้าไปออดิชั่นด้วยนะครับแล้วทีนี้การออดิชั่นของโดเรมีดันเป็นไปอย่างราบรื่นนะครับเข้าสู่รอบ3คนสุดท้ายแล้วซึ่งตอนนั้นมีทามากิเรกะแล้วก็มีโดเรมีมีอมปุจังนี่แหละ3คนที่รอคัดเลือกซิว่าใครจะได้เป็นนางเอกของหนังที่เขาออดิชั่นกันอยู่ตอนนี้เนาะโดยที่ตอนนั้นนะครับอมปุมีการใช้เวทมนต์ให้เราเห็นนะครับคือมันจะเป็นโจทย์ประมาณว่าให้แต่งตัวเป็นตัวละครที่ชอบแล้วก็มาแสดงให้พวกกรรมการดูหน่อยซิคืออมปุก็ใส่แม่มดฝึกหัดมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยนะคะหนูฝันว่าอยากเป็นแม่มดมาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วทีนี้ถ้าใช้เวทมนต์แบบนี้ได้ก็คงดีสินะจัดเลยครับผมโอมมาละก็แก๊กมาละก็แก๊กมาละก็แก๊กขอให้กรรมการทุกท่านเลือกหนูทุกคนเลยซึ่งเหตุการณ์ตัวนี้ก็เลยทำให้อมปุสามารถเอาชนะการออดิชั่นไปได้นะครับโดเรมีก็มาพูดกับมาจอริก้าที่หลังนะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าใช้เวทมนต์แล้วมันเปลี่ยนแปลงจิตใจคนได้แบบนี้นะรู้งี้ฉันใช้ตั้งแต่แรกไปแล้วซึ่งอันเนี้ยมาจอริก้าบอกไว้นะครับว่าอย่าบ้องใช้ไม่ได้นะเพราะอันเนี้ยมันเป็นเวทมนต์ต้องห้ามซึ่งพอรู้ว่าเป็นเวทมนต์ต้องห้ามปุ๊บทั้งฮาสกิไอโกะโดเรมีก็เป็นห่วงอมปุนะครับก็หาจังหวะที่จะไปพูดคุย ปรากฏว่าได้รู้ว่าอมปุที่เขาไม่เป็นไรจากการใช้เวทมนต์ต้องห้ามแบบนี้นะคือเขามีเครื่องรางที่ได้รับมาจากมาจอริก้านะครับโดยที่ว่ามาจอริก้าก็บอกแล้วนะว่าเครื่องรางอันเนี้ยมันมีขีดจำกัดหมายความว่าวันดีคืนดีถ้าอมปุใช้ไปเรื่อยๆแล้วเครื่องรางมันรับไม่ไหวปุ๊บเนี่ยจะทำให้อมปุเป็นอันตรายได้แต่อมปุก็ไม่เคยฟังเลยครับก็ใช้มาเรื่อยๆนะครับจนมาอีกครั้งหนึ่งก็คือครั้งที่2นี้ครับผมตอนที่39นะเป็นตอนที่โดเรมีพบรักครับผมพบรักเพราะเวทมนต์เปลี่ยนแปลงจิตใจของอมปุนี่แหละครับคืออมปุเนี่ยก็ในสถานะที่เขาเป็นนักเรียนแล้วก็เป็นไอดอลด้วยนะครับก็ต้องมีมุมแบบว่ารีบกลับบ้านมีมุมแบบว่ารีบเตรียมงานหรือกระทั่งมีงานกับกองถ่ายนะครับวันนั้นแหละครับผมก็จะรีบกลับบ้านตัวของอมปุตอนนั้นก็เป็นแม่มดฝึกหัดแล้วก็จะรีบกลับบ้านเลยแต่ว่าดันไปเจอตัวละครตัวหนึ่งครับผมชื่อคุณชูโซครับชูโซเนี่ยเป็นพี่ชายของมากิจังซึ่งเป็นเพื่อนร่วมชั้นของโดเรมีนะครับโดยมี background นิดนึงว่าคุณชูโซเนี่ยเขาดูจะอิอะกับคุณมิกะนะครับคุณมิกะก็คือเป็นแบบผู้หญิงที่ดูจะปิ๊งปังกับชูโซพี่ชายของมากิอยู่นะครับมันก็จะมีความสัมพันธ์ตรงนี้แต่ว่าชูโซเนี่ยตอนแรกเขาเห็นอมปุแล้วก็จะไปขอลายเซ็นใช่ไหมครับแต่อมปุเนี่ยก็หาจังหวะหนีแล้วก็ใช้เวทมนต์ในการที่ทำให้ชูโซนั้นไปชอบผู้หญิงคนไหนก็ได้ครับแจ็คพอตเลยครับผมลงนางเอกเรานะครับนั่นคือน้องโดเรมีนั่นเองซึ่งพอไปชอบโดเรมีเสร็จแล้วนะครับก็แน่นอนครับผมด้วยเวทมนต์เนาะมันก็จะมีการชวนออกเดทตามนู่นตามนี่ไปโดยที่ว่าตอนแรกมิกะจังก็งงอยู่ว่าเอ๊ะทำไมพี่ชายเหมือนจะชอบคุณมิกะไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมาคบกับโดเรมีจังได้ซึ่งไปไปมาๆปุ๊บก็มีการเดทไปเดทมาแล้วโดเรมีก็จะได้รู้ซึ้งถึงรสชาติของความรักเลยครับว่าคือคุณชูโซเนี่ยแกเล่นโรลเลอร์สเก็ตไงและโดเรมีที่จะมาเป็นแฟนกับโรลเลอร์สเก็ตเตอร์อย่างนี้เขาก็ต้องมีการฝึกฝนโรลเลอร์สเก็ตด้วยกันนะครับโดยที่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโดเรมีก็รู้สึกว่าเอ๊ะอันนี้มันเป็นความรักที่ถูกต้องแล้วหรือเปล่าวะนี่นะสุดท้ายก็คือมันจะมีจังหวะที่เวทมนต์ของอมปุนั้นคลายไปนั่นเองครับพอคลายไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ได้รู้จากอมปุด้วยนะครับว่าเอ้าที่จริงเป็นเวทมนต์เปลี่ยนแปลงจิตใจที่ทำให้ไปชอบผู้หญิงคนไหนก็ได้อมปุเนี่ยก็แทนที่จะสำนึกผิดนะครับดันบอกไปว่าถ้าฉันไม่ใช่เวทมนต์แล้วก็โดเรมีจังก็คงไม่ได้สัมผัสกับความรู้สึกที่มีความรักมีแฟนแบบนี้หรอกนะสมกับเป็นอมปุจังจริงๆนะครับผมซึ่งถามว่าโดเรมีเจ็บไหมก็คงหวงๆนะครับแต่กลับมีความโล่งใจนั่นแหละว่าเขาไม่ต้องซ้อมโรลเลอร์สเก็ตแบบเจ็บปวดแล้วนะครับก็เป็นการใช้เวทมนต์ต้องห้ามเปลี่ยนแปลงจิตใจผู้คนครั้งที่2ที่เราได้เห็นกันนะครับคราวนี้ต่อมาเป็นสถานการณ์อันที่3เลยครับผมคือตอน42ตอน42เนี่ยจะเป็นตอนที่ว่ามีตัวละครตัวหนึ่งเป็นเด็กป .6 เนาะชื่อรุ่นพี่ฮาชิโมโตะนะครับก็เป็นแฟนคลับของอมปุจังด้วยก็จะมาขอลายเซ็นอมปุจังนะครับแล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งชื่ออามาโนะคุงอามาโนะคุงกับฮาชิโมโตะคุงเนี่ยเขาจะมีปัญหากันคืออามาโนะเนี่ยแสดงความเป็นห่วงอมปุนะครับส่วนฮาชิโมโตะก็บอกว่าเฮ้ยมึงมีสิทธิ์อะไรวะมึงเป็นแค่เพื่อนร่วมชั้นนะอะไรอย่างนี้แล้วทีนี้เนี่ยไอ้สองคนนี้มีปัญหายังไงกันอันนี้ไม่เกี่ยวครับผมแต่ว่ากำลังจะพูดถึงการใช้เวทมนต์ต้องห้ามของอมปุนี่แหละครับว่าสถานการณ์ตัวนี้มันทำให้ครูใหญ่ต้องมาพาตัวอมปุไปคุยเพราะที่จริงแล้วการที่อมปุมาเป็นเด็กนักเรียนที่นี่นะครับแล้วก็มีเรื่องราวของการเรียนด้วยแล้วก็เป็นไอดอลด้วยอันนี้หยวนให้แต่ว่า อย่ามาแสดงความเป็นดาราเป็นไอดอลอะไรที่โรงเรียนแห่งนี้เด็ดขาดนะแล้วสิ่งที่ครูใหญ่ไม่เห็นว่าอมปุกำลังดูเหมือนจะแจกลายเซ็นให้กับนักเรียนที่มาขอลายเซ็นหรือเปล่าเงี้ยครูใหญ่ก็เลยเรียกไปปรับทัศนคติกันนิดนึงนะครับแล้วมันจะมีจังหวะที่ว่าเฮ้ยมีโทรศัพท์เข้าครูใหญ่พอดีครูใหญ่ก็ต้องไปคุยโทรศัพท์แป๊บนึงอมปุก็เลยใช้จังหวะนั้นในการใช้เวทมนต์ต้องห้ามเปลี่ยนแปลงจิตใจของครูใหญ่นะครับการเปลี่ยนแปลงจิตใจครั้งนั้นก็คือในลักษณะที่ว่าตอนนั้นครูใหญ่กำลังดุอมปุอยู่เลยใช่ไหมและอยู่ๆกลายเป็นว่ามาชื่นชมอมปุเลยพวกครูเซกิพวกโดเรมีจังที่ผ่านมาก็ทำไมท่าทีครูใหญ่เปลี่ยนไปเร็วขนาดนี้นะก็ชัดเจนแล้วละครับพวกโดเรมีรู้ว่าอันเนี้ยอมปุใช้เวทมนต์ต้องห้ามแน่ๆซึ่งก็เป็นความมั่นใจที่มันมาเรื่อยๆนะครับว่าอมปุเขาใช้มาเนี่ยโดยที่ไม่เป็นอะไรเลยทั้งๆที่มันเป็นเวทมนต์ต้องห้ามเป็นเพราะเครื่องรางของที่มาจอริก้าให้มานั่นเองครับแล้วต่อมาก็จะเป็นตอน42เหมือนกันนะครับอันเนี้ยเริ่มจะไฮไลท์แล้วนะคือการที่อมปุเนี่ยเขาใช้เวทมนต์ต้องห้ามนี้ใส่แม่ของเขานะครับมันจะเป็นช่วงหลังจากตรงนี้แหละครับที่ว่ากลับไปที่บ้านแล้วก็จะมีแบบอ่านบทละครเตรียมทำงานนู่นนี่นั่นไปแล้วคุณแม่เนี่ยก็จะมี plan จะทำเป็นเนื้อทรงเครื่องให้กับอมปุจังทานซึ่งเนื้อทรงเครื่องนั้นน่ะเหมือนอมปุเขาจะรู้ว่ามันมีพริกหยวกใส่เข้าไปด้วยและอมปุนี่คือเกลียดพริกหยวกมากเลยนะครับแล้วยังไงดีล่ะคุณแม่ก็ไม่ยอมซะด้วยก็คือไม่อยากให้ลูกเลือกกินมากอะไรเงี้ยนะก็เตรียมการที่จะทำอาหารแล้วจะไปซื้อของดีไหมนะอะไรเงี้ยและอมปุก็ใช้เวทมนต์ใส่แม่ตัวเองครับผมว่าเปลี่ยนใจไปกินข้าวข้างนอกกันซึ่งพอไปกินข้าวข้างนอกกันก็คงจะไม่ต้องกินพริกหยวกแล้วละมั้งอะไรเงี้ยนะครับอมปุก็แก้ไขสถานการณ์ตรงนี้ไปด้วยเวทมนต์ต้องห้ามอีกครั้งหนึ่งนะครับความน่าสนใจที่ใช้เวทมนต์ครั้งนี้นะครับก็คือว่าเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าไอ้ส่วนของเครื่องรางที่อมปุใส่ไว้นะมันเริ่มเหมือนมีไอทะมึนทะมึนขึ้นมานะครับเป็นการแสดงให้เห็นว่าเครื่องรางเนี่ยมันไม่ใช่ว่าปกป้องอมปุได้ชั่วนิจนิรันดร์ขนาดนั้นนะมันก็มีขีดจำกัดของมันและตอนนี้มันเริ่มส่งผลแล้วและต่อมาก็ชัดเจนที่เหตุการณ์ที่5นะครับการใช้เวทมนต์ครั้งที่5อันนี้นะครับอยู่ในตอนที่49นะตอนที่49เป็นตอนที่อมปุนั้นไปประกวดออดิชั่นอีกแล้วครับผมและทีนี้ก็จะได้เจอตัวละครตัวหนึ่งมีชื่อว่าโมริโนะคาเรนครับโมริโนะคาเรนเนี่ยก็ต้องการทำความฝันของคุณพ่อให้เป็นจริงนะครับมาออดิชั่นเพื่อที่จะแบบได้เล่นละครครั้งนี้เนาะแล้วทีนี้เนี่ยครับตัวอมปุก็ได้พูดคุยกันเล็กๆน้อยๆโดยที่ว่าความมั่นใจของอมปุดูจะเยอะกว่านะครับเพราะว่าเวลาอยู่หน้ากล้องอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบสามารถที่จะออดิชั่นได้ดีมากๆแต่ว่าโมริโนะคาเรนจังเขากลับมีความประหม่าเวลาอยู่หน้ากล้องซึ่งที่จริงอันเนี้ยเขาบอกว่าพ่อของเขาก็เป็นเหมือนกันนะแล้วเขาก็จะมีการพูดถึงเรื่องราวของพ่อของเขาให้อมปุได้ฟังนะครับซึ่งอมปุในตอนที่49เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่ามีเรื่องราวที่ว่าเขาเนี่ยได้รับบัตรเชิญให้ไปขึ้นรถไฟของคุณพ่อของเขาซึ่งตอนนั้นเป็นรถไฟรุ่นใหม่นะและอมปุก็มีนัดกับพ่อไว้แล้วนะครับซึ่งอมปุในมุมที่คิดถึงพ่อเนี่ยบอกเลยว่าเขาก็จะมีความ sensitive ประมาณนึงเวลาฟังเรื่องคนอื่นที่รู้สึกดีต่อพ่อแบบนี้นะครับแล้วพอฟังเรื่องของคาเรนปุ๊บก็เหมือนกับว่าอยากจะช่วยคาเรนนิดนึงให้เขาเนี่ยไม่มีความประหม่าในการที่จะออดิชั่นนะอมปุก็เลยต้องใช้เวทมนต์ต้องห้ามครับผมคือลบความกลัวของคาเรนจังไปนั่นเองครับทำให้ทั้งสองคนเนี่ยก็เหมือนได้ประชันกันด้วยฝีมือที่แท้จริงเนาะเพราะที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเป็นระดับการออดิชั่นถ้าเราไม่มีความมั่นใจอันนี้ก็เหมือนกับว่าเราไม่สามารถแสดงฝีมือของเราได้เต็มที่ใช่ไหมครับซึ่งการที่อมปุใช้เวทมนต์ต้องห้ามครั้งนี้ก็เลยทำให้คาเรนแสดงฝีมือได้เต็มที่ และสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่ชนะการออดิชั่นครั้งนั้นก็กลายเป็นคาเรนจังไปนั่นเองครับซึ่งอมปุไม่ได้เจ็บใจนะก็รู้สึกว่ายินดีด้วยนะพอได้ประชันฝีมือกันแบบจริงๆโดยที่คาเรนไม่มีความประหม่าจากเวทมนต์ที่ฉันใช้ไปเนี่ยอมปุก็รู้สึกโอเคนะครับและประเด็นก็คือว่าคราวที่อมปุใช้เวทมนต์ต้องห้ามครั้งนี้ไปนะครับพออมปุใช้เสร็จปุ๊บเราจะได้เห็นเลยว่าเครื่องรางแตกเพล้งไปแล้วครับซึ่งแตกเพล้งไปรอบนี้ถือว่าอมปุยังไม่เป็นไรนะแต่ว่ามันจะเป็นคีย์ให้เห็นแล้วว่าถ้าอมปุใช้รอบหน้ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่าหนอนะแต่ในตอน49เนี่ยยังไม่เกิดเรื่องอะไรขึ้นครับแล้วมันก็จะนำมาต่อที่ตอน50ที่จะเตรียมไปสู่ครั้งที่6นะครับผมตอนที่50ยังไม่ได้ใช้นะครับแต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์การสอบระดับหนึ่งการสอบระดับหนึ่งครั้งนั้นเนี่ยพวกโดเรมีจะต้องใช้เวทมนต์ไปช่วยเหลือผู้คนและผู้คนนั้นนะพูดขอบคุณเมื่อไหร่ปุ๊บถือเป็นการผ่านการสอบระดับหนึ่งทันทีนะครับซึ่งมีเงื่อนไขแค่อย่างเดียวว่าห้ามอมปุใช้เวทมนต์ต้องห้ามสั่งให้คนมาพูดขอบคุณอันนี้ไม่ได้ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยด้วย common sense มันก็คงไม่มีใครใช้อยู่แล้วนะครับแต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยผู้คุมสอบอย่างโมตะกับโมตะโมตะน่าจะรู้ว่าอมปุเป็นแม่มดฝึกหัดที่สามารถใช้เวทมนต์ต้องห้ามได้โดยไม่เป็นอะไรนะซึ่งอันนี้ก็คือเป็นเงื่อนไขผูกมัดไว้แล้วอมปุต้องใช้เวทมนต์ปกติเท่านั้นนะครับแล้วพอทั้งหมดทั้งมวลผ่านไปนะครับทุกคนเนี่ยสามารถเคลียร์เงื่อนไขการสอบระดับหนึ่งครั้งนี้ได้ในท้ายที่สุดเนาะแล้วทีนี้พอทุกคนเข้าไปรับพิธีผ่านการสอบระดับหนึ่งแล้วก็กำลังจะได้เป็นแม่มดกันใช่ไหมครับตอนนั้นโดเรมีก็จะมีการถามอมปุเนาะเพราะรู้สึกว่าตอนนี้อมปุก็ไม่ได้ใช้เวทมนต์ในการเปลี่ยนแปลงจิตใจผู้คนแล้วเนาะรู้สึกยังไงบ้างล่ะอมปุก็ตอบสั้นๆแค่ว่ารู้สึกดีจังเลยแต่ทีนี้นะครับต้องบอกเลยว่าระหว่างที่สอบระดับหนึ่งเนี่ยมันจะมีเพื่อนร่วมห้องของพวกโดเรมีนะครับลามไปถึงพ่อถึงแม่เลยนะว่าทำไมพวกโดเรมีถึงแบบบินบนฟ้าได้อะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นเหมือนกับว่าถูกจับตัวไปหรือเปล่าพวกพ่อพวกแม่ก็เป็นห่วงแล้วก็มีการมาดักรอตรงประตูทางเข้าโลกแม่มดใช่ไหมและทีนี้ตรงนั้นแหละครับพอพวกโดเรมีเสร็จพิธีจากองค์ราชินีกำลังจะกลับมาที่โลกมนุษย์เสร็จปุ๊บก็ได้เจอจ๊ะเอ๋กับทุกคนเลยซึ่งจังหวะนั้นถ้าทุกคนทักขึ้นมาว่าพวกโดเรมีเป็นแม่มดหน้าพวกโดเรมีก็จะกลายเป็นกบแม่มดกันไปนะครับแล้วตรงนั้นแหละครับมันเป็นสถานการณ์ชี้วัดของอมปุเลยว่าที่จริงก็ไม่คิดจะใช้อีกแล้วนะแต่ว่าคราวนี้คงต้องใช้จริงๆแล้วคือเป็นอมมะละก๊อกแก๊กมะละก๊อกแก๊กมะละก๊อกแก๊กครั้งสุดท้ายครับผมใช้เวทมนต์ในการลบความทรงจำของทุกคนไปณจุดนั้นครับพอใช้เวทมนต์เสร็จปุ๊บทุกคนก็ความทรงจำหายแล้วก็ล้มสลบไปตรงนั้นก่อนครับและหลังจากนั้นอมปุก็จะบอกว่าทุกคนรีบไปเปลี่ยนชุดเร็วแล้วก็เดี๋ยวจะได้ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะระหว่างที่อมปุเดินไปนะครับเครื่องรางที่ปกป้องอมปุมาตลอดมันก็ค่อยๆสลายไปซึ่งตอนนั้นนะป๊อปจังเขาเห็นนะแล้วก็รีบไปบอกผู้โดเรมีสุดท้ายก็คืออมปุนอนสลบเหมือดไปเลยครับซึ่งอันนี้นะครับตามคำพูดขององค์ราชินีเนาะอมปุจังอาจจะต้องหลับไปหลายร้อยปีเลยนะซึ่งอันนี้มันเป็นคำสาปของการที่เราใช้เวทมนต์ต้องห้ามในการที่จะควบคุมจิตใจผู้คนนั่นแหละครับและสุดท้ายองค์ราชินีก็ยอมบอกพวกโดเรมีนะครับว่ามันมีวิธีการหนึ่งนะที่พวกโดเรมีจะต้องใช้ Magical Stage ในการที่จะทำให้อมปุฟื้นขึ้นมาได้เนาะเป็นความเสี่ยงที่พวกโดเรมีต้องรับว่าจะสำเร็จหรือไม่ด้วยแล้วทีนี้ต่อให้สำเร็จหรือไม่ก็ตามพวกโดเรมีในฐานะแม่มดที่มันเป็นแม่มดฝึกหัดผ่านระดับหนึ่งแล้วแต่ถ้าทำแบบนี้ต้องถือว่าถูกปลดคุณสมบัติในการเป็นแม่มดทั้งหมดทั้งสิ้นซึ่งพวกโดเรมียอมนะครับเพื่อช่วยเพื่อนรักอย่างอมปุเนาะก็เรียบร้อยครับผมอมปุก็สามารถที่จะฟื้นขึ้นมาจากจุดนั้นได้ซึ่งอันนี้ถือเป็นความน่ากลัวอย่างหนึ่งนะครับว่าโอ้โหการที่ใช้เวทมนต์ต้องห้ามในการเปลี่ยนแปลงจิตใจผู้คนมันสามารถทำให้หลับได้เป็นร้อยปีเลยนะซึ่งมันก็คงคล้ายกับพวกการใช้เวทมนต์รักษาบาดแผลนะครับพอใช้รักษาบาดแผลอีกคนนึงปุ๊บตัวเองก็ อาจจะได้รับบาดแผลที่หนักกว่าคนที่เราไปรักษาให้ หรือถ้าเกิดว่าเราใช้คืนชีพผู้ตายปุ๊บเราต้องเป็นคนตายแทนคนที่ชุบชีวิตขึ้นมาอะไรแบบนี้นะครับมันก็เป็นเวทมนต์ที่ตามกฎแล้วโลกแม่มดเขาห้ามใช้แบบนี้แบบนี้ซึ่งแค่6ครั้งที่ยกมาเนี่ยก็ถือว่าอมปุใช้ไปเยอะแล้วพอสมควรนะครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการใช้เวทมนต์ต้องห้ามของอมปุจังในครั้งไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เนาะหรือผมไม่ได้พูดถึงครั้งไหนที่อมปุจังเขาใช้นอกเหนือจาก6ครั้งนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เช่นกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ